เอาเริ่มต้นแล้วครับทุกคนสกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับผม อ้าวแตงแตงอ้าวลูกไปที่แตงอ้าวป้อม อ้าวป้อมป้อมได้ลูกมาลากลากอ้าวลากไปอ้าวลากยาวมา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  เบญจาได้ลูกไปเบญจาเบญจาส่งให้เพื่อน เบญจาส่งให้เพื่อน อ้าวป้อมป้อมอ้าวป้อมสกัดไม่ได้ เตเตเตลากยาวมาส่งมาให้แตง แตง อ้าวแตงลากมาส่งให้ใคร แตงส่งให้ใครเอาแตงอ้าวป้อมป้อมป้อมโอ้โห นี่มาเตเตเตลบเต ลงเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วทุกคนเอาเริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้ว เอาสกัดไม่ได้ เบญจาเอาเบญจาลากมา เอาโดนไปแล้ว เบญจากระแทกกับใครอ่ะบัง บังนะครับเบญจากระแทกกับบัง รอด น้องเอ้ยมาส่งให้เต โดนกับเบญจา โยนยาวไหมโยนโอ้โห กรอบส่งให้ใครผู้รักษาประตูกรอบ โยนยาวมา อ้าวเบญจารับได้ บัง บังโยนมาเบญจารับ ก็ยังศูนย์ศูนย์ครับนี่ครึ่งหลังนะครับทุกคน สกอร์ยังศูนย์ศูนย์กันอยู่นะครับทุกคน
ช้างมันโดนใบเหลืองนาทีเท่าไหร่ โดนใบเหลืองนาทีนี้เท่าไหร่
อ้าวโยนมา เบญจาโยนมาเอากล้องโอ้โหกล้องสกัดไว้ทุกคน เบญจาได้ทุ่มอ้าวโยนยาวมาเบญจา เบญจาส่งให้เพื่อนเบญจาเอากล้อง อ้าวมา เอาไว้ได้ ตอนนี้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งหลังยังไม่มีใครได้สกอร์เลยนะครับต้องมายิงจุดโทษกัน
โอ้ย
อ่า
จานแบนแล้ว
ก๊อฟ ก๊อฟส่งมาให้
จอ
บางบางโยนยาว บางโยนเราส่งมาให้ป้อมป้อมส่งมาให้ แตง อ้าวแตงหลบหลบแตงส่งมาให้เต้
คุณล่มพี่ลองดู
เต้เต้
พี่ไปร่วมงาน
เต้ลากแตงแตงโอ้โห อ้าวเต้
ก็นี่แหละที่นี่แหละ
เต้
ครั้งแรกนะ
พุ่งแตงแตงแตง
แต่ว่าแบบ กับคู่แชร์ยาว
อ้าวแตงลง โหโดนสกัดไว้ก่อนเป็นจ่าสกัดไว้ ป้อม ป้อมโยนยาว แล้วป้อมจะโยนยาวให้ใครเอา ป้อมโยนยาวมาที่หน้าประตูเอ้ยโยนยาวที่หน้าประตูรับได้พอดีเป็นจะเอาเป็นจ่าส่งมายาวเป็นจ่าเป็นจ่าลากยาว เอาเป็นจ่า เอาเป็นจ่าโยนข้ามประตูไป ฝากกดไลค์กำลังสนุกกันเลยครับตอนนี้ก็ยังสนุกกันอยู่ เอามา อาเตเต เตส่งให้ป้อมป้อมป้อมโยนยาวมาโอ้โห ผู้รักษาประตูเหนียว เหนียวจริง โยนยาวมาป้อม เป็นจะเป็นจะได้ลูกเป็นจะส่งให้เพื่อนเป็นจะลากมาเป็นจะ โอ้ยเกือบ อ่าเป็นจ่าได้ทุกครับผม เป็นจ่าเป็นจ่าทุ่มให้เพื่อนอ้าว เป็นจ่าส่งยาวมาให้เพื่อนเอากล้อง กล้อง
เบนหมายเลขหก เป็นหมายเลขอะไร
ตอนนี้อากาศดีเลยครับโอ้ย
เอ แปดออก แปด แปดออกหกเข้า
ห้าโมง อากาศ
ลองกันดิ
กำลังดีครับเอาป้อม แตงแตง
มันเปลี่ยนตัวมันลอกกัน
เอาบินจะ
เป็น
ให้ลูก
ไอ้นี่เลยนะ ต่อเลยนะ
เอาน้องกล้อง น้องกล้องให้กล้อง
เอาอันนี้เอาไปให้พี่ตัวเองก่อน
เอาแล้ว
เอาไปเดินมา
เอาป้อม เอาเป็นจ่าได้ลูก เป็นจ่าได้ลูกยาก เอาเป็นจ่าได้ลูกยากลากยาวมาเป็นจ่าโอ้ยลากยาวมาพี่น้อง ลากยาวมาแล้วลากยาวมาแล้วอ้าว บังบังบัง เป็นจ่า
ช้างช้างบอกแกว่าบอลอินเพย์เลย ไม่ต้องนอกกันเล่นพี่
ป้อมป้อมส่งมาให้กล้อง กล้องส่งไปให้บัง บังโยนยาวมาบังโยนยาวมาให้นามไม่ถึงครับโยนยาวไม่โดนเตะเตะ เตะโอ้ยระวัง ระวังระวังระวัง ระวังระวัง
อ้าวโดนดิโดนดิเออ
โอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยน เอาป้อมป้อมเอาเล่นต่อป้อม แตงแตงป้อมเอาเอาเอาเบญจาได้ลูก เบญจาได้ลูกแล้วอย่าระวังเบญจาโอ้โห เอามา เอา ต่อไม่หลับ ตอนนี้เบญจาได้ยิงแล้วครับทุกคน โยนยาวมา เหมือนเดิมโยนยาวมา แตง แตงไปให้ใครแตงส่งมาให้เจเจ เจลบลบเจ เอาเบญจาผู้รักษาประตูโยนยาวมาหน้าประตู ยาวเกิน ตอนแรกก็ลืมนะตอนนี้จำได้แล้ว เอามา แตงเอาแตงเอาแตง เบญจาได้ลูกเรา เอาป๊อปเอาป๊อปโยนยาวเลยเร็วเอาเร็วเต เตลบโยน นอกมาลบ จริงแล้วกระโดดใช้เจกระโดดให้ความจะรู้เวลาบอก เอาลูกมาให้เขาจะรู้เลยเขาจะสั่งได้เลยนะครับน้องจะรู้ อ่าเขาจะรู้ได้เขาจะรู้ เพราะว่าน้องเตครับเวลาที่รู้เอง เอาโยน ก่อน เอาเป็นจะโยนยาวมา เอา ยาวแล้วก็ยาวมา เอานาวเอาป้อมป้อม เอาแตงแตงส่งมาให้แตงแตงลากยาวมาส่งมาให้ บังเอาบังบังบังส่งให้ แตงแตงเอาเต เอาเตเตลบลบโอ้โหลูกนี้สวยลูกนี้สวยเอาเอาป้อมป้อมโอ้โห เกือบแล้ว เพราะดูจากเป็นฟาวไว้นะครับทุกคน เราไม่รู้ว่าลูกของเราหรือเราเตะเราไม่รู้หรอก เพราะว่ารู้ลูกการเตะของเราอยู่ในป้อม ใช่ในจังหวะใช่ในจังหวะการถึงไม่รู้เพราะว่าน้องเขาจะทำด้วยการเตะทุกคนแล้วก็เอาเท้า เออ บังโยนมาให้แตง แตง อ้าวแตง โอ้ยโรงเรียนมันจับไม่เข้าโรงเรียนมันจับไม่เข้าลากยาวอีกแล้วส่งไปที่โรงเรียนโอ้โห ยาวครับโยนยาวมาให้เพื่อนเจ เจเจเจนาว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 เจ เจ โอ้ยออกอีกแล้วออกทุ่มอีกแล้ว เอานาวนาวนาวเจเจเจโอ้ย โอ้ย เอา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  โยนอ้าวเป็นจะจะเจ อย่าโยนยาวทุกคนไม่ต้องโยนยาวมากส่งให้เพื่อนหน่อย เห็นไหม เอาโยนไปทางออกเออมันต้องส่งให้เพื่อนไม่ต้องโยนยาว เอาโยนมาเราเดี๋ยวมันจะบล็อก เร็ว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  เอาโอ้ยโอ้ยลูกยาวสกัดยากเอาดึงดึงดึง ดึงดึงทุกคนขอที่หลังดึงหาที่ ดึงดึงดึง โอ้ยบัง โอ้ยบัง เอาครับเดิน เอาป้อมป้อม เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ชนะหนึ่งศูนย์ครับสกอร์ทุกคนได้ผลนะครับทุกคนอาจารย์จะขึ้นเข้าไปแล้วอาจารย์ อ่าเข้าไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับทุกคนอ่าเบญจา ตอนนี้เบญจาจะบุกแล้วทุกคนโอ้ยตอนนี้เขาทาขันเดี๋ยวไป เขาทาขันเดี๋ยว มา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 เตะเตะนะเอาเตะเร็วเตะเตะโอ้ยเบญจาขาดบอลซะก่อนทุกคน ปลูกต้นไม้แล้วทุกคนเอาป้อมป้อมมา บัง เอาบังบังเอ้ยบังส่งให้แตงแตง แตงโยนมาให้นาว เอานาวเอาป้อม คนทุกคนเอาแล้ว เอาคน เอาเบญจาเบญจา เอาเป็นจ่าจะได้โยนครับเอาโยนยาวมาที่เพชรเอาเอาสกัดไปได้เป็นจ่าได้ลูกต่ออ้าวโยนติดแล้วน้องเราน้องเราไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจครับทุกคนไม่ได้ตั้งใจครับอ้าวแตงแตง ปรับความเข้าใจกันก่อน กรรมการ กรรมการจะปรับความเข้าใจว่าอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าข้างหลังตอนนี้อาจจะโยนยาวเอาบางโยนยาวมา โดนสกัดด้วยของเบญจาเอาบอยมงไปยาว เตสองไปแตงแตง อ้าวแตง แตงโยนยาวไหมอ่าโยนไหมเตเตเอาเตส่งให้เงาเงาจะไงเงาไงต่ออ้าวโดนเบญจาเบญจาได้ลูกอ้าวเบญจาได้ลูกนะเป็นไงพี่น้องโอ้ยเจ้าถึง โอ้ย น้องเต้น้องเต้น้องเต้โอ้ยโดนสกัดอีกแล้ว โดนสกัดไอ้บังบัง ไอ้บังไอ้บัง บังโดนยาวเลยบัง อ่าโยนมาถึงอีกแล้วโยนมาถึงอีกแล้วโยนเบญจาได้ลูกแล้วเบญจาเบญจาได้ลูกแล้วได้ลูกแล้วออกก็ออกก็ออก อ้าวกล้อง ทุกคนผมพากเนี่ยโอเคบอทุกคนให้กำลังใจเนี่ยที่พากโอเคบอ โอเคบอทุกคนพากโอเค กล้อง อ่ามาแล้วมาแล้วเอาดูที่สกอร์จะใครจะมา เอาเตเตเตวิ่งอย่างเร็วเลย เอา ทุ่มหน่อยเตนาว นาวส่งมาดูเวลาจะหมดก่อนเร็วทุกคนป้อมป้อมส่งให้แตงแตงอ้าว โอ้ยเบญจาสกัดมาออกโอ้ยเบญจาได้ลูกเร็วแต่ เบญจานี่เร็วอีดีเบญจานี่ อ่าป้อมป้อมเอาโดนโดนไปไป ไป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 เห็นชัดเลย เห็นชัดเลย เห็นชัดเห็นชัดเลยเมื่อกี้โดน โดนผลักเลยเมื่อกี้ทุกคนโดนนะน้องเตโดนผลักเมื่อกี้ โดนผลักเลยน้องเรา อ้าว บอต้องมาเด้อพี่น้อง บอต้องมาเด้อพี่น้องให้กำลังใจกดเด้อกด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 หัวใจมาหน่อยกดหัวใจมาหน่อยกดกดหัวใจนะทุกคน อ่ายิงเลยป้อม ป้อมยิงยาวมาเลยเร็ว เอ้ยบอกเอาเชีย เฮ้ยยิงจบ ก็เอาจะเดี๋ยวผม โอ้ยแฟนคลับเชียร์ ยิงยาวโอ้ย สกัดได้อีกแล้ว แตง แตงแตงแตงเอามาแตงแตงลากยาวมาเอากรรมการว่าไงกรรมการเอา สี่สี่สิบหกอะนาทีที่สี่สิบหก
มะนาวเนี่ยเออ ใช่ เบอร์เจ็ดใช่ไหม เออมะนาวเบอร์เจ็ด
โยนยาวมา ท็อป
เออ
โยนยาวมาโยนยาว
หลังฮะสองนาที
ดีแล้วไม่ต้องวุ่นวาย มาครับผม ผมออกมาครับ สี่ เอาไปไปไปมานี่ได้ดิพี่เอาให้เองไปเลยช้างช้างช้าง
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านหมอนทองวิทยานะ เอาชนะโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห มันจริงๆครับคู่นี้ คู่นี้สมศักดิ์ศรีฮะ เป็นทางด้านหมอนทองวิทยานะเก็บสามคะแนนไปฮะ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้
มันอ้างผมว่ายังไงมันบอกฟุตซอลฟุตซอลจริงๆเฮียฟุตซอล
เวลาเราไลฟ์สดตอนน้องเตะเรา เราจะไม่ถ่ายนะครับ เราจะถ่ายตอนที่เตะ